สามหีบครับผม ผมทรงกินหอมแล้วครับผมเห็ดถอบนาน้อยครับผมแจจองฟิตไว้ หอมสดๆตอนนี้ก็ ขั้นตอนบรรจุ อึ่งใส่ ไม้แตะหรือหีบบ้านเฮานะครับผม
ครับ มีอึ่งกับเขียด
เน้นอึ่งวันนี้เน้นอึ่งครับผม
เน้นอึ่งเหรอ ไข่เต็มต้องอะไรเงี้ย
ต้องย่างกันนะครับผม ย่างให้มันสุกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ เจ็ดแปดสิบเนาะ
อ่าสักประมาณนั้น
จังหวะแม่ไข่พอดีครับผมอ่า
เอ่อ
ปื๊ด วันนี้ไปหนีบไข่มันครับเสียดายมัน จืด สองหีบปื๊ด สักกี่ตัวสามสี่ตัว
สี่ตัวตอกว่า
ไม่อยู่นะไม่ดิ้วอยู่นะตอก
ตอกอยู่หลังตอกอยู่หลัง
ปื๊ด ดิ้วตอกครับผม น่าจะได้สักสามหีบครับผม มือมัดเข้าครับมือมัดถั่วเหลืองเก่า
แปด
แต่สองเจ้าพร้อมนะ ครับครับ อันนี้ก็บรรจุเขียดใส่หีบเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็ได้ประมาณ
สามไม้ครับ
สามหีบเนาะ
สามหีบ เอาเขียดมาแง้มให้หน่อยจริงๆอยากจะจิ้มรสชาติอึ่งมากกว่านะครับผม
อ่า
เดี๋ยวจะไปย่างแล้วครับผม ไป
โอเค
ขั้นตอนการย่างครับผมมา สวยงามสามหีบครับผม ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วครับผมมีกลิ่นหอมแล้ว ขั้นตอนต่อไปน่าจะเอาไป คั่วกันนะครับผม คั่วแค ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะปรุงแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ วัตถุดิบกันสักหน่อยครับผม ในเรียม
ผักกะผัก อันนี้อันนี้อืม
ผักคูนก
อันนี้ผักคูนก หอมเป็นเปิ้
เอาเป็นเปิ้
ถั่วฝักยาว อันนี้อ่าผักละครับ
ผักละ
ใส่กะเพราให้หน่อยหอม
อันนี้ลูกโดด
ลูกโดดอันนี้เด็ดสุดเด็ด
นี่ น้ำพริกแกงแคจากคุณแม่นาเดียมนะครับผม
น้ำพริกแกง ส่งมาจากนาน้อย
แม่ดาบ้านไอตาครับผม
ตำมาสำเร็จละอันนี้ก็อึ่งหนาหนึ่งนะ
อันนี้ก็ ไปส่องมาต่อว้าครับผม
ได้กินละ
ได้กินละ เดี๋ยวจะไปปรุงอาหาร
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายเนาะ
ชุดสุดท้าย
ตำมาแควน อุ้ยน่าหน่อย
กับหอม อืม
อ่าครับหอมเกียร์
หอมเตรียมเกลือให้หน่อยอุ้ย
โอเคเดี๋ยวจะมาปรุงกันครับครับผม
ครับ
ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วครับผม
น้ำมันเลย
ใส่น้ำให้น้อยเอาเจ้าเครื่องแกงลงไปครับผม สวยงาม ผัดให้หอมครับผม ใส่แหมน้อยนึง
ผัดให้หอม
ก็พร้อมแล้วครับผม
เลย
เครื่องแกงแค่ หอมได้ทีแล้วก็ ใส่อึ่งลงไป สวยงาม หอมซอๆครับผมหอมซอดๆ ไฟแห้งแก
อืมไปข้างใน หยิบน้ำมาข้ามด้วยนะ
น้ำเจ้าไปเห็นน้อยครับผม นี่เขาจะ สูตรอย่างไร คั่วแข
อืมคั่วแค่
ก็จะใส่น้ำน้อยๆนะครับผมเนาะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วผมเดี๋ยวจะใส่ผักแล้วครับผม ลงไปครับผม
เดี๋ยวละใส่ผักเลยครับ ปั้มเลย
นะสาภาระคุบเป็นไง ผักต่างๆจะให้ความหวานเนาะ โน้ผงชูรสนะครับผมเมนูนี่เพราะว่าหนังกบบ่ได้ไงครับผม
เสียวหนังก็คือ
ใส่ผักลงไปแล้วครับผม น่ากินครับผม เดี๋ยวมาเจอ วัตถุปริศนาครับผม มานั่น
นั่นคือ
เห็ดถอบนาน้อยครับผมแจจองฟิตไว้
เดี๋ยว มันกินได้
ถอกลงไป
ใส่ไปเลย
แจ่ฟิตไว้ครับผม
ได้กินด้วย
ครบสูตรครับผมตึงอึง ตึงเห็ดถอบครับผมวันนี้
รอเดือด
โอเคนะสวยงาม เด็ดบดๆแล้วครับผมหอมซัวๆหอมซอสๆนี่ก็ปิดท้ายด้วยสูตรหนันเอ็มครับผมธรรมเนียมปฏิบัติครับผม ไปเป็นธรรมเนียมปฏิบัติครับนะ
ใส่มะเขือสักหน่อยเกลือสักหน่อย
ตำมาแควนอุยหน้าครับผม
เพราะว่า อ่า มาแควน เพียนนักเพียนน้อย
จัดไป
ก็ คนเมียงได้กินได้ครับ
อืม
อืมประมาณนี้ หอมเตรียม เอาแก้ไว้แล้ว เดี๋ยวใส่
จัดไป
ขอโคกอันนี้สักหน่อยกันนะ
อืม
เสร็จแล้วครับ
ไป
อืมกินต่างดังคือ
ต่างหูดังจาดจาดนะ ตอนนี้ก็ได้ตีแล้วครับผม ธรรมเนียมปฏิบัติคือ อุยมาแควนนะครับผม
อื้อหือ
จัดลงไปสวยงาม
แล้วแต่ความชอบ จะหอม
มันจะได้บรรยากาศคือ กินมาแควนเพิ่มขึ้นมาหน่อยครับผม แต่แต่คนมักนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็งวดได้ที่แล้วครับผม
โอเค
ครั้งแรกกับการคั่วแข โมโหถูกขั้นตอนแล้วนะครับผมถ้าบ่ถูกก็คอมเมนต์มานะครับผม <laughs> อ่า หอมซอดๆแล้วครับผมพร้อมรับประทาน
โอเค ตัก
ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วครับผมควันจุ้งๆ
ตักใส่จานเลยครับ
เปิด ปืด
ขาดเนี่ยอ่ะ
ได้อยู่
ไม่เป็นไรแล้ว
ไปซ่อมาเองหนานสดๆตะวะนะวันนี้บ่สด สวยงามพร้อมรับประทานนะครับผม เมนู คั่วแข <laughs> จับบ่ได้ ครั้งแรกครับผม นี่ก็ขั้นตอนการจิ้มแล้วผม
เสร็จละ
ธรรมเนียมปฏิบัติคนแก่งจิ้มก่อนครับผม อ่าเล็งหาใครล่ะ
อ่าใครหายเลย น้อยอ่ะเออ
ป่า
เอาอีกอ่ะ
ลงหาใครผมจอนที่เลยดา
บุญบุญหา
เฮ็ดทอบเห็ดแกน
นี่ครับนี่สองแกน
อ่า ของดีว่าแนะนำแกนเอาสองหอม ห่อนนาน ล้ำก็ห่อน
ฮ้อน เหมือนแกงแค่นะครับ แต่บ่เคยมีน้ำ
เออ
น้ำน้อยอ่ะ
น่าจะแม่นนะสูตรนี่นะนั้น บ่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ก็ ค้นหากินที่หลังนะครับผม <laughs> คนอยากกินยากก่อนจิ้มก่อน
อ่า
<laughs> มาผมขั้นตอนการจิ้มแล้วผม
เอาเลยครับ
ด้วยนะหนึ่ง อ่าโอดเอาเนาะ
อือหือ
เอาไปเลย
เล้งไว้จับพอดี
เลี้ยงไว้เลย
เอาพักอันนี้ไว้
เออพักถมไปไอ้เขา
ถมไว้
เอานะนั้นไปนะ
อืม โอเคจัดไป
เป่าวัน
อืม
พูดก่อน แล้วข้างหน้าก็คือมันจะเข้มข้นกว่าแต่แค่นี้มีน้ำนั่นแหละเนาะอืม
อืม อืม ได้เนาะรสชาติได้อยู่
รสชาติได้เลยมะ ยิ่งใส่เห็ดทอบนะหน่อยที่แจจองวิทไว้ กี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้โห สองสามเดือนแล้วล่ะ
สมฉายากบสาม
กับสามบาทอะ
น่ะเดี๋ยวสองฮะกบสาม
อือหือ
ใส่เห็ดทอบกันได้หนังฟิวเนาะเหมาะอยู่
อืม
ก็แผลมีสูตรที่ถูกต้องก็แจ้งมาแล้วกันครับ ขออนุญาตลาไปกินข้าวกันก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม
โอเค